กระดานนี้ใคร นี่คือการขยับตัวของเจ้าชายนโรดม จักราวุธ เป็นหมากชั้นครูของจีน ที่เปิดตัวทายาทคนใหม่ เมื่อจีนเริ่มขยับหมากตัวใหม่บนกระดาน ว่ากันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะต้องได้ไฟเขียวจากจีน และที่สำคัญคือต้องได้รับการคุ้มครองจากจีนโดยตรง โดยที่ไม่ต้องกลัวการถูกปองร้ายจากใครหน้าไหนก็ตามในเขมร มองข้ามช็อตไปเลยว่าเขมรภายหลังจากยุคตระกูลฮุนนี่คือเกมที่จีนจะต้องรักษาผลประโยชน์ มูลค่าหลายแสนล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะ One Belt One Road ไว้โดยเลือกคนที่ประชาชนรักมากกว่าคนที่ประชาชนกลัว นี่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่น่าจับตาอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์การเมืองของเขมร เจ้าชายจักราวุธคือผู้ประนีประนอม มีภาพลักษณ์ที่สะอาดไม่เปื้อนความขัดแย้งในเขมรโดยตรง ชื่อนี้ปรากฏขึ้นในฐานะที่เป็นตัวแปรสำคัญที่อาจมาแทนที่ขั้วอำนาจเดิม ในฐานะไพ่คิงโพธิ์ดำตัวใหม่ของจีน